เรื่องของแก๊งสแกมเมอร์อย่าลืมนะว่าเป็น1ใน5ข้อที่เรามีการเจรจาตอนหยุดยิงด้วย ถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดเอาคนออกจากหนองจาน การปราบปรามแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติหรือสแกมเมอร์หลายคนฟังอาจจะเฉยๆแต่นี่คือหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้การแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาประสบความสำเร็จหรือไม่เมื่อสักครู่เราคุยกันทั้งกับเสแมวแล้วก็คุณวิโรจน์ก่อนที่จะเข้ารายการสรุปออกมาคือการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เท่ากับการปราบฮุนเซน
ครับ
ถูกต้องเพราะ 60% ของ
ถูกต้อง
GDP ของกัมพูชา มาจากเงินสีเทามาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์และ 60% วนเวียนอยู่กับกลุ่มทุนที่เป็นกระเป๋าสตางค์ของฮุนเซนทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าปราบคอลเซ็นเตอร์คือเท่ากับปราบฮุนเซนดังนั้นเนี่ยลองดูข้อตกลงหยุดยิงเนี่ย
ค่ะ
มีแต่นามธรรมแต่ผมยืนยันนะครับทางการไทยไม่ต้องไปสนใจกัมพูชาแล้วนะครับคุณทำความร่วมมือกับอินเตอร์โพลฟินเซนโอแฟกนะครับแฟตเอฟนะครับเอ็กมอนกรุ๊ปนะครับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆที่เขาปราบปรามการฟอกเงินปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์แล้วจัดการทลายเลยแต่คำถามถือว่า ทำไมอ่ะ เราทำไม่ได้อ่ะ เพราะฮุนเซนมันก็เก่งโจรกัมพูชามันก็เก่งตรงที่ว่ามันเอานายทุนไทยกลุ่มทุนไทยกลุ่มหนึ่งไปร่วมผลประโยชน์กับมันด้วยหรือเปล่าไง
อะไรนะมีกลุ่มทุนไทยด้วยเหรอคะ
อ้าวก็ง่ายมากก็ง่ายมากถ้าอยู่ดีบอกว่าจับก๊กอานขยายผลคุณคิดว่าก๊กอานทำได้คนเดียวเหรอก๊กอานมันมาสยายปีก ในประเทศไทยในราชอาณาจักรของเราโดยที่ไม่มีคนไทยไม่มีกลุ่มทุนไทยไปอำนวยความสะดวก ในการฟอกเงินโอนเงินไปต่างประเทศให้มันได้เหรอ
ค่ะ
คำถามคือณวันนี้เราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าที่มันชะงักงานที่มันช้าเพราะอะไรฮะเพราะ มีการสืบเส้นเงินและพบว่ามีความร่วมมือกับกลุ่มทุนไทยบางกลุ่มที่ไปได้ประโยชน์กับเงินสีเทาเหล่านี้
กลุ่มทุนไทยที่ว่าเนี่ยมีความเกี่ยวพันกับกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มคนมีสีไหม
มีความเกี่ยวพันกับกลุ่มก้อนทางการเมืองแน่นอนจากล่องรอยล่าสุดที่เงินสีเทาเหล่านี้เอางี้ก่อนนะฮะ เงินสีเทาเหล่านี้เนี่ยมันมีเมื่อกี้บอกเราอยากรู้ว่ามันฟอกเงินยังไงมันมีการฟอกเงินแบบเบสิก
ค่ะ
ผมเรียกว่าฟอกเล็ก ไอ้ฟอกเล็กเนี่ยนะครับไอ้พวกขบวนการทุนเทาเล็กๆเดี๋ยวเวลามันฟอกเงินก็มาซื้อธุรกิจ
ค่ะ
ที่แปลงเป็นเงินสดได้เร็วก็คือไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร หมาล่า รีสอร์ทโรงแรม
ค่ะ
แล้ว ก็เอาธุรกิจนั้นไปทุ่มตลาดไปตัดราคาทำลายผู้ประกอบการไทยที่ประกอบธุรกิจสุจริตให้ต้องล้มตายเพราะว่าสู้กันตัดราคาไม่ไหวเห็นไหมภัยคุกคามมันรุนแรงมากแต่นี่คือยังเรียกว่า
ฟอกเล็ก
ฟอกเล็ก ฟอกใหญ่คือพอเงินมันเป็นแสนล้านอ่ะมันซื้อธุรกิจไม่ไหวหรอกมันฟอกใหญ่ก็คือว่าโอเค พอประเทศเราเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าคือสวงสวรรค์ของการฟอกเงินถูกไหม <laughs> ปกปิดตัวตนที่แท้จริง Travel Rule ก็ไม่ได้ใช้บัญชีม้าก็หาง่ายนอมินีก็หาง่ายอัตราการจับกุมก็ต่ำมากนะครับโอเคพอมาถึงปุ๊บทำไงฮะเข้ามาซื้อหุ้น ที่มี Market Cap หรือมูลค่าตลาดขนาดใหญ่และหุ้นต่างๆเหล่านี้ล้วนเกี่ยวพันกับสาธารณูปโภคสำคัญของประเทศและสาธารณูปโภคสำคัญของประเทศก็มักจะเป็นหุ้นที่หน่วยงานรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเข้าไปถือหุ้น
ค่ะ
และต้องยอมรับหุ้นเหล่านี้ อำนาจทางการเมืองอำนาจรัฐสามารถที่จะชี้นำนโยบายเพื่อให้หุ้นต่างๆเหล่านี้ไปหาประโยชน์และทำกำไรได้เช่นในหุ้นกลุ่มพลังงานก็ดีถูกไหมฮะหุ้นในกลุ่มสาธารณูปโภคต่างๆก็ดีการสื่อสารและโทรคมนาคมก็ดีถูกไหมฮะ พอเงินสกปรกต่างๆเหล่านี้ มาเอามาแปลงตัวผ่านกองทุนต่างๆนะครับและเอากองทุนมาซื้อปั้ง จากนั้นทำไงฮะเอาเงินสีเทาเหล่านั้นจัดสรรให้กับนักการเมืองกลุ่มการเมืองต่างๆนะครับ ก็ไปคอยนำเสนอนโยบายหรือไปสร้างนโยบายเพื่อให้ไอ้บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่มันซื้อหุ้นไปแล้วเนี่ย
ทำเงิน
ผ่านซ้อนไปซ้อนมาเนี่ยให้ไปหาผลประโยชน์จากนโยบายรัฐอ้าวแล้วฝ่ายการเมืองมันไม่เท่าไหร่บอกว่าจะขับเคลื่อนได้มันต้องทำไงฮะ ก็ต้องเจียดเงินสีเทาส่วนหนึ่ง <laughs> ไปซื้อตำแหน่งให้ข้าราชการระดับสูงไปเป็นลูกสมุนอีกในการชงนโยบายไปการกำกับดูแลต่างๆผมนึกห่วงไงว่าเงินสีเทาต่างๆเหล่านี้สุดท้ายเราจะได้สสสีเทาสวสีเทานายกสีเทารัฐมนตรีสีเทาเจออธิบดีสีเทาผู้ว่าสีเทานายกสีเทา
อืม
แล้วนี่ฮะนโยบายก็เทา ทุนเทาก็มาซื้อหุ้นต่างๆเหล่านี้ นโยบายสีเทาจากรัฐบาลสีเทา จากสภาสีเทาก็หลีดนโยบายให้ไอ้บริษัทที่ทุนเทาข้ามชาติเข้าไปซื้อหาผลประโยชน์แต่เดิมฟอกเงินเนี่ย มันมีแต่ต้องตัดราคา 100 ล้านฟอกเหลือ70
ค่ะ
ล้านแต่คราวนี้จะเอาเงินสีเทาทุนเทาข้ามชาติมหาศาลเข้ามาซื้อหุ้นขนาดใหญ่ แล้วปั่นหุ้นทำกำไรด้วย และที่มันอำมหิตที่สุดคือไอ้เงินที่มันเอามาทำมันเป็นเงินที่หลอกคนไทยมาปีละแสนล้านและ 20% เป็นผู้สูงอายุเป็นพ่อแม่เราด้วย
ขนลุกเลยฟังแล้วแบบ
วงจร
มันแสบขนาดนี้มันลึกซึ้งขนาดนี้เหรอดิฉันแอบคิดถึงพรรคการเมืองหนึ่งนะแต่ว่าเราไม่ได้เอ่ยในที่นี้แล้วกันเดี๋ยวจะต้องแอบถามคุณวิโรจน์ว่าใช่แบบที่ดิฉันคิดหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
คำถามคืออย่างนี้ฮะ
อืม
ผมพูดถึงแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะว่าเขาไม่รู้เรื่องนะเพราะตราบใดก็ตามที่มันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์การซื้อขายหุ้นมันได้ถูกไหมอย่างหุ้นบางจากเราบอกโหบางจากเนี่ยหุ้นขนาดใหญ่นะ 50,000 ล้านบาท
ค่ะ
50,000 ล้านนี่คิดว่าใหญ่อะฮะก็ผมบอกว่ามันหลอกคนเฉพาะคนไทยเนี่ยปีหนึ่งแสนล้านปตท.เท่าไหร่เกือบ1 ล้านล้าน9 แสนล้านใหญ่แล้วฮะแล้วเวลาการไปซื้อหุ้นเอาแค่ 10% ก็พอ 90,000 ล้านในปีหนึ่งเอาเฉพาะหลอกคนไทยก็ซื้อได้แล้ว
ขนลุกอ่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์กรุงไทย ถ้าจะเอาก็ไม่ใช่ว่าทุนเทาต่างๆเหล่านี้จะเอาไม่ได้ เนี่ยเราตระหนักถึงภัยคุกคามที่รุนแรงที่ผมเรียกว่า เป็นสึนามิของภัยคุกคามแบบนี้ แล้วหรือยังอ่ะ
ดิฉันว่าคนไทยเนี่ยยังไม่รู้เนี่ยไม่แปลกนะเพราะว่าบางทีมันก็ลึกแล้วดิฉันก็ฟังคุณวิโรจน์ดิฉันตกใจเมื่อกี้ขนลุกอย่างที่ว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้เหรอคำถามคืองี้ค่ะพี่แมว
ใช่ครับ
หน่วยงานความมั่นคง
นั่นแหละครับ
สภาความมั่นคงหน่วยงานที่ต้องจัดการ
ครับ ครับ
รู้หรือไม่
ก็นี่ไงพี่ถึงบอกมันถึงต้องรู้ว่าเฮ้ยภัยคุกคามเนี่ย ที่พี่ยืนยันมาตลอดเลย
ค่ะ
ว่าณตอนนี้ไอ้ภัยคุกคามมิติใหม่เนี่ยที่น่ากลัวที่สุดคืออาชญากรรมข้ามชาติ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ล่ะเพราะมันจะต่อยอดความเร็วจากเทคโนโลยีจากความซับซ้อนและแม้กระทั่งคนเนี่ยแบบที่วิโรจน์ว่าบางทีไปอยู่ในไอ้กระบวนการและขบวนการนั้น
ค่ะ
แล้วไม่รู้นะว่าตัวเองถูกเป็นเหยื่อไปใช้เป็นเครื่องมือเพราะมันเป็นธุรกิจที่เหมือนปกตินี่หว่า
อืม ค่ะ
ตรงนี้ล่ะที่เป็นสิ่งที่อันตรายมากแล้วพอเทคโนโลยียิ่งพัฒนาไอ้พวกนี้ก็ต่อยอด ความเลวร้ายไปเห็นไหมเพราะการฟอกมันแยบยลแล้วเราก็ต้องยอมรับประเทศเพื่อนบ้านเราตรงเนี้ยอ้าวนี่เป็นรายได้หลักของเขาเพราะในส่วนตรงนี้สีเทาไอ้ส่วนที่สีขาวอ่ะไปตามแบบค่าธรรมเนียม
ค่ะ ค่ะ
ค่าสัมปทาน ไอ้สีเทาเอามาดูแลกองกำลังกองกำลังมีตั้ง 3-4 หมื่นคนต้องใช้เงินปีเป็น 3-4 หมื่นล้าน
ค่ะ
อ้าวแล้วพอใช้ขนาดนั้นน่ะตารางตัวเลขมันต้องได้ยิ่งกว่านั้นนะแล้วมันถึงมาจ่ายอย่างนี้เพื่อให้ยืนอำนาจอยู่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเกิดผู้เชี่ยวชาญ บางบุคคลที่มีความอะไรเรียกว่าลึกซึ้งเข้าใจในการที่จะแปลงเงินสีดำ
ค่ะ
มาแปลงเป็นเงินสีขาว
อืม
ใช่ไหมแม้กระทั่งเอาละถ้าติดชายแดนเราพอเกิดคาสิโน ไปปุ๊บพอพื้นที่ข้างเคียงตรงข้ามเหมือนทางจังหวัด
ค่ะ
ไอ้จันทบุรีตราดก็จะเป็น contract farming ของเกษตรเหมือนกันเงินเทา
ค่ะ ฟอกอีก
ไปแปลงเป็นขาวเอาสินค้ากลับมาแล้วแบบพี่โรจน์ว่าก็มาตัดราคาอะไรของเราเนี่ยเจ๊งไอ้คนไทยก็ตายเจ๊งกันไปลงเรื่องอะไร ที่เป็นไทยไม่รอดเห็นไหมอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันมีความแยบยลมากขึ้นเรื่อยๆของกระบวนการมันแต่ปัญหาคือว่าเงินมันใหญ่มากอะและครั้งแรกตอนที่มันเข้ามาทำมาหากินเนี่ยในประเทศเราเนี่ยเหมือนเนี่ยที่แบบวิโรจน์ว่าไงไอ้ถั่วศูนย์เหรียญไง
ค่ะ
ศูนย์เหรียญศูนย์เหรียญศูนย์เหรียญไอ้อย่างอื่นเจ๊งกันหมดเนี่ยนะ เพราะไอ้ตรงเนี้ยแล้วครั้งแรกๆในเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทำไมถึงปล่อยปละละเลยเพราะมองเฮ้ยมันไม่เกี่ยวคนไทยเลยนี่หว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันจะมีสถานที่ตรงนี้อ้าวมันก็แก๊งจีนเทาเที่ยวไอ้พนักงานก็เอาจากจีนเทามาสถานที่ก็ช่างมัน
ค่ะ
ใช่ไหมสมมติเป็นค่าตงค่าบ่อนเฮ้ยคนไทยเคยจ่ายโต๊ะ 30,000 ไอ้นี่มาท่านภูมิกับครับ 300,000เฮ้ยมันไม่กระทบใครนี่วะ
รับซะเลย
จีนรับซะเลยแต่ที่ไหนได้ไงผลมันยอกย้อนกลับมาที่วิโรจน์พูดอ่ะไอ้นั่นยิ้มเลย 300,000 ที่มันจ่ายแม่งจิ๊บจ้อย
อืม
ได้มาใช่ไหมแต่ไอ้ของเราก็เฮ้ยได้เยอะเอ้ยแล้วไม่เกี่ยวกับของเรานี่ ไม่มีคนไทยเดือดร้อนนี่ก็มันเดือดร้อนกันเองก็ช่างมัน
คือเมว่านะ
เห็นไหม
คือถ้าไปดูจากที่ต้องทลายแก๊งไปช่วยน้องเด็กเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ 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 นั่นแหละ
ความเจ็บปวดก็คือว่าไม่ใช่ว่าหลอกเงินเราไปปีละแสนล้านอย่างเดียวนะคะ
ครับ นั่นแหละครับ
หลอกเด็กไทยเราหลอกคนไทยเราไปให้ทำงานโดยที่เหมือนการค้ามนุษย์
นี่ไง ใช่ คือค้ามนุษย์เลยไม่ใช่เหมือนคำ
แล้วก็เหมือนกันทรมาน
ใช่ถูกต้อง
แล้วคือข้อมูลที่เมย์ได้มาจากคุณเบิร์ตเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางทีมข่าวเราได้มาเนี่ยไม่ใช่แค่เด็กอายุ
ใช่
18 ถึง
ครับ
20นะ
ครับ
คนแก่
นี่ไง
60 กว่าปีมีโรคประจำตัว
ครับ นั่นแหละ ครับ
ถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์บัญชีม้าด้วย
ใช่ไหม แล้วเงินก็ถูกหลอกคนแก่เงินถูกหลอกอีกนะเราเป็นข้าราชการบำนาญกันเนี่ยนะแล้วพี่ถึงบอกไงพอมันเริ่มระดับเป็นสแกมเมอร์เป็น
เงินถูกหลอกอีก
call center เมื่อไหร่เนี่ยนั่นคือสภาพบังคับ
ค่ะ
เมื่อเป็นสภาพบังคับก็ต้องใช้เฮ้ยทรมาน ตามเป้าถ้าไม่ได้ก็เอายาเสพติดมาบังคับ ก็ ผสมปนเปความชั่วร้ายกันไปเห็นไหมแล้วพอจบแบบที่ว่าเฮ้ยอันนี้กลับไปก็กลับมาแล้วตรวจสอบอะไรไม่ได้อะไรสักอย่าง
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันเลวร้ายไงเพราะมันเริ่มเฮ้ย
ค่ะ
ไปมาอะไรมันเด็กมันเหลือ18แล้วนะเว้ยเฮ้ย18ถึง20แล้วเว้ย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเมื่อก่อนมันก็กลางๆคนนะ ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากฉะนั้นนโยบายเรื่องความมั่นคงตรงเนี้ยที่เราต้องให้น้ำหนักไปไง
ค่ะ ค่ะ
มันผสมปนเปนะไอ้เรื่องอาชญากรรมข้ามชาติมันจะผสมปนเปกับพวกไอ้ผู้อพยพพวกไอ้ข้ามชาติต่างๆเนี่ย
อืม
ไอ้คนเหล่านี้มันก็จะถูกเขาเรียกประชากรความเลวมันบางทีมันซ้อนกัน
ค่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่อาจจะต้องเป็นลูกค้ายาเสพติดหรือไม่ไปร่วมขบวนการเฮ้ยไม่มีงานใช่ไหมเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ไอ้นี่ก็ไม่ก็เอาเลยไงพี่ถึงบอกตอนนี้ สภาความมั่นคงต้องให้น้ำหนักตรงนี้เลย
อืม
ว่าภัยคุกคามมิติใหม่ที่ต้องกังวลแบบสุดๆเลย
ไม่ธรรมดาแล้วด้วย
อาชญากรรมข้ามชาติบวกกับผู้โยกย้ายถิ่นฐานถ้าจัดการไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่งั้นไอ้ทุกประเทศแม้ทั้งสหรัฐทำไมต้องมาล้อมรั้วแล้วทำไมสหรัฐต้อง กฎหมายแบบที่ออกไปซัดไอ้นอกประเทศเลย
ค่ะ
ยาเสพติดนะเห็นไหม
ค่ะ
เพราะเขาเห็นภัยว่าตรงเนี้ย มันจะไปร่วมขบวนการแล้วตอนนี้ถึงแย่มาที่กัมพูชาไงเฮ้ย
อือฮึ
ไอ้บริษัทของยูมีไปหานั้นเอาเหมือนจะได้ทางยุทธศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์ร่วมกันนะแต่สุดท้ายกลับเฮ้ยอาชญากรรมข้ามชาติอย่าแหลมนะจัดการด้วย
ค่ะ จัดการด้วย อ่า ค่ะ
คือพูดถึงเรื่องปิดด่านเนี่ยก็จำเป็นต้องปิดก็ปิดไปครับเพราะว่าสภาวะแบบนี้ต่อให้เปิดมันก็ค้าขายกันไม่ได้อยู่แล้วแต่ผมอย่างนี้ครับ ที่เมื่อกี้บอก 60% ของ GDP ของกัมพูชาเนี่ยเป็นเงินสีเทาจากแก๊ง call center เอาผมสรุปง่ายๆแล้วกัน รายได้หลักของฮุนเซนและพวกเนี่ยมาจาก
ชัดๆไปเลย
call center ดังนั้นถ้าเกิดจะจัดการฮุนเซนนะครับจัดการภัยคุกคาม คลี่คลายข้อพิพาทนะครับกับฮุนเซนเนี่ย ต้องจัดการกับรายได้หลักของฮุนเซนและพวกก็คือจัดการกับแก๊ง call center ให้ได้และไม่ต้องไปสนใจเขมรว่าเขาจะร่วมมือหรือไม่ร่วมมือคุณจะไปขอความร่วมมือกับโจรทำไม ทั้งที่จริงๆแล้วผมคิดว่าท่านศรียศักดิ์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศต้องขยับแล้ว สภาความมั่นคงแห่งชาติต้องขยับแล้วคือว่า1ตอนนี้ในสภาเนี่ยนะครับใน4 เดือนเนี่ยพยายามที่จะปรับปรุงกฎหมายพรบของป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินให้กฎหมายเราเนี่ยมีความทันสมัยที่สอดคล้องกับกฎหมายที่ป้องกันการฟอกเงินของโลกซึ่งตรงนี้ปปง.ผมต้องชื่นชมทำงานแข็งขันมากนะครับก็หวังว่าจะทำให้เสร็จให้ทันแต่กฎหมายที่ทันสมัยมันไม่พอมันต้องทำความร่วมมือกับต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับเช่นถ้าเราไปเซ็นอนุสัญญาปั๊บ เราอยากจะรู้เส้นเงินของโจรเราก็ขอประเทศนี้ได้
ค่ะ
เขาอยากจะ จับไอ้โจรตัวนี้ซึ่งมันมาก่อความวุ่นวายในประเทศเราเราก็ส่งเส้นเงินของเราไปเชื่อมต่อกับเส้นเงินของประเทศต่างๆที่ร่วมลงสัตยาบันในอนุสัญญาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าท่านศรีศักดิ์เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศต้องศึกษาแล้วก็เร่งรัดแล้วว่าประเทศไทยเราจะไปเซ็นอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ ที่เรียกว่า UNCC 2024 ที่เขาเปิดให้ลงสัตยาบันเนี่ยในฐานะรัฐภาคีก่อตั้งเนี่ยภายใน 31 ธันวาคมปีหน้าเนี่ยเมื่อไหร่กี่โมงเพราะถ้าเกิดเราเป็นรัฐภาคีก่อตั้งอนุสัญญาตัวนี้เราจะมีน้ำหนักในการทำงานร่วมกันกับองค์กรนานาชาตินะครับอันเนี้ย ในการจับโจรอย่างน้อยๆมันคือเหล็กดัด
อืม
ที่ป้องกันไม่ให้โจรมันเข้ามาเพราะถ้าโจรเข้ามาปุ๊บผมว่ามั่นใจเซ็น
ค่ะ
UNCC 2024 และไปเซ็นอนุสัญญาบูดาเปสต์กับสภายุโรปด้วย
ค่ะ
ฮุนเซนมันเปลี่ยนทางทันทีเพราะถ้าเกิดมันมาฟอกเงินผ่านประเทศไทยผ่านนายทุนไทยใครก็ไม่รู้
ไม่
หมายความว่าเราสามารถที่เพราะสุดท้ายมันโอนผ่านไทยไทยมันต้องไปที่อื่นต่อ
ใช่
ถ้าเราไปทำความร่วมมือเขาผ่านการลงนามในอนุสัญญานี้เวลาสืบเส้นเงินมันเหมือนโลกช่วยกันสืบเส้นเงินช่วยกันจับโจรทำงานกับอินเตอร์โพลก็ได้ทำงานกับ FinCEN กับ OFAC ซึ่งเป็นหน่วยงานปราบปรามการฟอกเงินของสหรัฐก็ได้ทำงานกับ
ฟอกเงิน
FATF หรือ Egmont Group ก็ได้ ดังเนี้ยโจรมันไม่มาแล้วครับโจรมันไปประเทศอื่นแล้วมันก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยต้องทำให้ประเทศไทยมีระบบนิเวศที่ปลอดภัยผ่านความร่วมมือกับนานาอารยประเทศให้ได้และปรับปรุงกลตผมฝากอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะ Travel Rule ต้องทำแล้วนะครับอย่าอ้างว่าไม่ทำและนี่ครับผมฝากเตือนประชาชนอีกนิดหนึ่งได้ไหม
อืม ค่ะ
ตอนนี้ทั่วประเทศเลยครับ จะมีบริษัทองค์กรอะไรก็ไม่รู้นะครับไปบอกว่าจะแจกเงินคริปโตให้กับประชาชนแลกกันกับการสแกนม่านตา
อ๋อ
คุณเม
ค่ะ
พี่แมวรู้ใช่ไหมว่าการสแกนม่านตาเนี่ยมันเป็นการบ่งชี้อัตลักษณ์
ใช่
ใช่
แบบที่แม่นกว่าลายนิ้วมืออีก
ใช่ ที่สุด
เออ
ถูกต้อง
นะ
ค่ะ
มันเทียบเท่ากับ DNA นะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าให้มาสแกนม่านตาประชาชนก็ไม่รู้ครับแค่ไปจ้องตากระพริบตาปิ๊บปิ๊บ
โอ้
แล้วได้เงินคริปโตมา500 บาทหรือ 2,000 ไม่500 2,000 บาท
ค่ะ
ไปเป็นเงินเนี่ย 2,000 บาทเขาก็โอ้โห
ได้เยอะ
ได้ฟรี ไม่ฟรีนะครับคุณแลกกับอัตลักษณ์ของคุณนะซึ่งเราไม่รู้ว่าบริษัทนั้นเนี่ย
เอาไปใช้อะไร
จะเอาไปใช้ทำอะไรนะตอนนี้กระจายไปทั่วทุกจังหวัดนะครับ
มันมีอยู่จริงๆแล้วในพื้นที่จริงใช่ไหมคะ
มีอยู่จริงๆนะครับเขาก็จะเช่าพื้นที่ตามตลาดบ้างตามออฟฟิศต่างๆบ้างนะครับแล้วก็พยายามที่จะจูงใจไม่จะเป็นคนในตลาดนะฮะประชาชนผู้สูงอายุเด็กบ้างนะครับหรือคนทำงานออฟฟิศบ้างแล้วก็บอกแค่นี้ฮะสแกนม่านตานะครับเพื่อ ประโยชน์นะครับในการพิสูจน์เขาแต่เขาจะพูดดีอะนะแต่ง่ายๆคุณเมย์เอาง่ายๆอยู่ดีอะ อัด ไอ้ม่านตาเนี่ยเอาง่ายๆนะ facial recognition คือการสแกนใบหน้าเนาะ
ใบหน้า
ถ้าฝาแฝด
ยังคล้ายๆนะ
มัน คือมันจับไม่ได้ฝาแฝดจับไม่ได้แต่ม่านตาต่อให้ฝาแฝด
จะรู้ว่าคนนี้คนไหน
ไม่เหมือนกันนะครับนะ ม่านตาของฝาแฝดไม่เหมือนกันต่อให้แฝดเหมือนเปียบแต่ม่านตาเหมือนมันเป็นอัตลักษณ์ที่เทียบเท่ากับ DNA
อ่า
ผมเปรียบเทียบง่ายๆผมบอกประชาชนทุกคนบัตรประชาชนของคุณมีคนแปลกหน้าขอไปเนี่ยคุณยังไม่ให้เลยขอเวลาถ้าเกิดคุณจะไปถ่ายเอกสารคุณต้องขีดข้อมเลยเห็นไหม
ใช่ใช่
ว่าใช้เพื่ออะไรเท่านั้นถูกไหมแต่นี่คือไอ้ม่านตาเนี่ยมันยิ่งกว่าบัตรประชาชนอ่ะมันพิสูจน์ได้เลยว่าเป็นคุณตัวจริงหรือเปล่าอ่ะ
อืม
แล้วคุณคิดว่าคุณแลกกับเงิน 2,000 บาทโดยที่คุณไม่รู้ว่าเขาจะเอาอัตลักษณ์ของคุณเนี่ยในระดับเทียบเท่า DNA ไปใช้ทำอะไรอ่ะ
เออ
มันคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับนี่ผมเตือนประชาชนทุกคนเลยนะครับนะหลายสิบล้านคนเลยนะเรา ไม่เอาเลยครับแล้วผมคิดว่าถ้าเจอแบบนี้เนี่ยควรจะแจ้งตำรวจด้วยครับ
คือเขาจะเอาไปทำอะไรได้บ้างคะในแนวที่ว่า
ก็นี่ไงภาวะไอ้เศรษฐกิจแบบเนี้ยทำให้คนมันเดือดร้อนไงใช่ไหมแล้วบางทีมันก็คิดตื้นๆแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยยังไงเนี่ยเอาง่ายๆเราเปรียบเทียบเหมือนไอ้พวกบริษัทบัตรเครดิตอะ
อืม
เอ้ยมันมาเอาทำไมไปเอาข้อมูลมันจากแบงค์ทำไมอะ
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เหมือนว่าเอ๊ะก็เห็นเอาไปมันไม่เป็นไรนะแต่จริงๆพวกเนี้ยพอเขามีกระบวนการของเขาที่จะไปคัดกรองกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยแล้วเขาไปทำเงินได้มหาศาลทางด้านการตลาดซึ่งการตลาด
ค่ะ เขาเอาข้อมูลเราไปขายหรือเปล่า
มีทั้งดีไปขายแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
<laughs> มันก็เหมือนไอ้บัตรเครดิตขนาดอย่างนั้นเนี่ยแล้วอย่างนี้นะไอ้นี่แม่นตรงกว่าเลยนะ
ยิ่งกว่าบัตรประชาชน
เพราะมันแม่น มันยิ่งกว่าแบบแม่นตรงเลยไง
อืม
แล้วมันรู้เลยนะแล้วตรงเนี้ยโอ้โหแล้วเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ AI เนี่ยเดี๋ยวมันไปจัดกรุ๊ปเองอะ มันไปจัดกรุ๊ปจับกลุ่มจับลำดับจัดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพอจะไปทำธุรกิจไหนหรือจะไปทำ
คือมี
ไม่รู้ถ้าเป็นเรื่องเลวร้ายไหนนะ
นั่นสิมีกำลังกลัวว่าเขาเอาข้อมูลของเราไปซื้อข้อมูลม่านตาของเราแบบนี้แล้วเอาเราเนี่ยไปเป็นอาชญากรรมเพื่อรับหน้าแทนคล้ายๆบัญชีม้า
มัน ดีดลูกคิดออกมาได้เลย ใช่ ครับ
เอาไปสมัครบัญชีนั้นไป
เออ เออนั่น
เออ
สมัคร account นี้
แหละใช่
เออ
และเอา account นั้นบัญชีนี้
ถูกต้อง
ไปก่อการในฐานะอาชญากรของโลกนะครับ
<laughs> ของโลกใช่ใช่
เพราะบางทีเขาอาจจะไม่คือเมื่อเอาง่ายคืออยู่ดีชื่อคุณเมย์เนี่ยอาจจะและอัตลักษณ์ของคุณเมย์เนี่ยเขาโอเคถ้ามาก่อคดีในประเทศไทยเดี๋ยวก็อาจจะเจ้าตัวอาจจะรู้ตัวถูกไหม
ค่ะ
ไปที่อื่น
แต่ก็เอาอัตลักษณ์ของคุณเมย์เนี่ยไปก่อคดีที่ประเทศนั้นก่อคดีที่ประเทศโน้น
หนักเข้าไปใหญ่
ครับ
จะรู้ตัวอีกทีเมื่อไหร่ฮะ
โดน
อ้าวถูกแบนวีซ่าแล้วเป็นอาชญากรข้ามชาติแล้วอย่างเงี้ย
ถูกตำรวจสากลแจ้งมา
มีหมายแดงแล้วอย่างเงี้ย
หมายแดง
ไม่คุ้มนะ
คือ
2,000 นะ
เขาก็เลยคิดว่าโอเค
ค่ะ
พวกชาวบ้านเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ต้องกลัวหรอกเพราะคุณอาจจะไม่ต้องบินไปไหนแต่ผมยืนยันนะครับว่าถ้าเกิดกฎหมายมันวิวัฒน์เนี่ยมันมีการสื่อสารกันระหว่างประเทศนั้นกับประเทศนี้แล้วคุณพบว่าคุณเป็นอาชญากรข้ามชาติอะ โทษหนักนะครับแล้วคุณต้องถูกส่งตัวไปดำเนินคดี
อืม
ที่ประเทศต้นทางด้วยนะครับเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
หาเงินไปเที่ยวต่างประเทศในวาระโอกาสอื่นดีกว่า
ดีกว่า <laughs> ดีกว่าไปเป็นอาชญากรข้ามชาติที่ประเทศนั้นโอ้โหดิฉันไม่น่าเชื่อนะสิ่งที่คุณวิโรจน์เปิดเผยครั้งแรกในรายการแล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นสิ่งใหม่สำหรับเมย์นะไม่เคยรู้มาก่อนเขามีสแกนม่านตาเนาะเสแมวเคยได้ยินไหมคะ
ครับใช่ถูกต้องก็เคยได้ยินนะแต่ว่าเราก็เคยดูในภาพยนตร์นะแต่เห็นไหมพอเราดูสักพักเดี๋ยวนี้มันมาเร็วมากนะ
เคยได้ยิน ค่ะ
ไอ้วิทยาการเหล่านี้ แล้วพอมาทีไรเนี่ยไอ้ประเทศไทยจะโชคร้ายถูกไปใช้ต่อในแง่ทางความชั่วร้ายมากกว่าที่จะไปพัฒนา
นั่นน่ะสิ
มันเป็นสองขานะขาหนึ่งมันไปพัฒนาทำให้เกิดโหเศรษฐกิจบูมหรือต่างๆนะการให้ความรู้แต่ว่าเราจะมาขาสองต่อยอดความชั่วร้าย
เราไม่เคยได้ไปทางนั้นน่ะ เป็นอาชญากรรมกันไปซะ
นั่นแหละครับ
คือมันใกล้ตัวกว่าที่คิดเพราะว่าอะไรกลายเป็นว่าคุณผู้ชมที่คอมเมนต์มาใน YouTube ช่อง 8 ของเรามีที่นั่นมีที่นี่ค่ะให้ราคา900บ้างล่าสุด800บ้างมีคุณผู้ชมบางคนบอกว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรไอ้บริษัทนี้มีคนไทยถูกเอาไม่บอกเลยไปหาดูเอาละกันมีคนไทยถูกว่ามีอะไรแล้วปรากฏว่าน้องในสตูดิโอเรา
ครับ
ก็ ไปเหมือนกันอะไรนะบอกว่าอะไรนะไปเอาแลกคอยที่แอปนี้ เพราะว่าได้บิตคอยมารอราคามันขึ้นถูกไหมช่วงนี้บิตคอยราคาขึ้น
ได้ผมเรียกว่าได้เงินคริปโตสกุลหนึ่งละกัน
ได้เงินคริปโตถูกต้อง
คริปโตสกุลหนึ่ง
นะฮะ เป็นได้คือได้เงินคริปโตสกุลหนึ่งมูลค่าตั้งต้นประมาณ 2,000 และตอนนี้เนื่องจากมันระดมกันอยู่ใช่ไหมมันก็มีการปั่นราคาของเหรียญนั้นขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่
มันทำให้ราคาของเหรียญตัวเนี้ยมันบางทีมันไปถึงที่ได้มาเนี่ยวันแรก 2,000 หลายคนบอกมูลค่ากลายเป็น 5,000 แล้วก็มี
อืม
คือเราคนก็เลยโลภไงว่าเฮ้ยเหมือนฉันได้ 5,000 แค่ไปกระพริบตาแล้วก็กรอกข้อมูลว่าฉันชื่ออะไร
อืม
เลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรแล้วก็มองเอาตาไปมองเซ็นเซอร์เนี่ยได้แล้วเริ่มต้น 2,000 พอทิ้งเอาไว้ปุ๊บ 2,000 มันปั่นไปปั่นมากลายเป็น 5,000 แล้วก็หลงดีใจก็ชวนเพื่อนคนนั้นคนนี้มาสแกนม่านตาด้วยผมยืนยันนะครับนี่คือภัยคุกคามของประเทศแล้ว
ต้อง
ผมถามแค่นี้ว่า คนที่ให้ไปแล้วอ่ะณวันนี้ผมยังตอบไม่ได้เลย
เขาไปทำอะไร
จะลบข้อมูลนั้นยังไงนะ
นี่แหละความยาก
นี่คุณมีคุณผู้ชมบอกที่สุโขทัยก็มีค่ะแลก800เนี่ยคุณนางมาน้อย
คุณยังโดนยักไป 1,200 เลยดูดิ
นี่คนนี้บอกว่า สแกนไปแล้วด้วยเหมือนกันค่ะเขาให้เป็นเหรียญเดือนละ2เหรียญ
เนี่ย
เนี่ยสแกนแล้วค่ะตอนนี้ได้เดือนละ2เหรียญคุณกันวราเนี่ยแสดงว่ามันมีเยอะมากนะเนี่ย
ไอ้นี่ผูกพันเลยไอ้นี่ใช้ระบบผูกพันเลย
ก็เนี่ย
ผูกพันเลยให้ยาว
ก็เลยถามว่ากอรมนไปไหนตำรวจสันติบาลไปไหนถูกไหมครับสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติทำอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
หน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA เนี่ยทำอะไรกันอยู่ผมรู้ว่าเขาทำอยู่แต่ หยาบนิดนึงนะโคตรช้า
เออ
โคตรช้าใช้คำนี้เลย
เดี๋ยวให้เสแมวดีกว่าเสแมวเขาทำอยู่หรือเปล่าเขารู้หรือเปล่าเนี่ยทุกวันนี้เขารู้หรือเปล่าว่ามีสแกนม่านตา
คือว่าแบบพี่ว่ารู้แต่ว่า
ใครต้องรับผิดชอบ
speed มันแย่
ค่ะ
เท่านั้น
แล้วจริงๆหน่วยงานไหนต้องรับผิดชอบคะเน
อ้าวี่
ยมีคนถามว่าจับได้ไหมไอ้สแกนม่านตาแบบนี้จับได้ไหม
คือว่า เรื่องแบบนี้เขาต้องเรียกว่าประชาคมข่าวกรองคำว่าประชาคมข่าวกรองก็มีทั้งพลเรือนตำรวจทหาร
ค่ะ
และตัวเจ้าภาพประชาคมข่าวกรองก็คือสำนักข่าวกรองแห่งชาติ เพราะสิ่งเหล่านี้คุณจะต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มาเพื่อให้เห็นภาพของภัยคุกคาม
ค่ะ
แล้วก็มาเข้าเวทีสภาความมั่นคง เพื่อจะกำหนดงานยุทธการในการเข้าไปแก้ไข
ค่ะ
นะฮะงานยุทธการจะสำลิดผลเนี่ยคืออยู่ที่ข่าวกรองและข่าวกรองที่สำคัญที่สุดคือแม่นตรง
ค่ะ
นะครับรวดเร็ว รวดเร็วคือทันเวลานะ
ค่ะ
คือข่าวกรองที่แม่นตรงนะแต่มาไม่ทันเวลาไม่ต้องมา
ตอนนี้ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยสแกนไปกันเพียบแล้วเนี่ย
นี่ไง มันคือปัญหาที่พี่ถึงบอกว่ามันน่ากลัวนะเพราะในสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดแรงจูงใจได้ง่าย คนบางทีมันคิดแล้วมันไม่มีจะกินอ่ะ
จับได้ไหมคะนี่คุณผู้ชมถามบอกว่าแบบนี้ตามจับได้ไหม
ใช่ไหม อันนี้ไง มันต้องมีให้ประเด็นแล้วเดี๋ยวฝ่ายตำรวจพนักงานสอบสวนน่ะเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ย จะไปต่อยอดยังไง
หน่วยงานหลัก
ในการเรื่องจะไปยังไง
คือหน่วยงานอะไรคะ
งานการข่าวที่จริงมันเป็นสัมพันธ์ตำรวจหมดละในประชาคมข่าวกรองก็มีสันติบาลอยู่แล้วพอสันติบาลปุ๊บได้มาปั๊บก็ต้องไปหารือกับ
ไซเบอร์ อ่าฮะค่ะ ค่ะ
ไซเบอร์ใช่ไหมและอื่นๆของสอบสวนกลางมีตั้งหลายหน่วยก็นั่งสุมกันว่าเฮ้ยไอ้ประเด็นนี้มันล่อแหลมแล้วมั้ยเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ไอ้คำจำกัดความที่เราต้องเจอกันเนี่ยก็คือไอ้ความมั่นคงใหม่ไง
ค่ะ
มิติใหม่